กลุ่มผู้สูงอายุบ้านคลองเตยตำบลบึงกอกอำเภอบางระกรรมพิษณุโลกใช้เวลาว่างนั่งทอผ้าขาวม้าผ้าถุงผ้าพันคอ<ไ>ก่อนที่จะส่งขายกับคนที่สนใจเพื่อหารายได้เสริมหลังเว้นว่างจากการทําการเกษตรนะครับนางพุทธ เหมทองอายุ74ปีคนที่เริ่มการรวมกลุ่มทอผ้าเล่าว่าตนเองเ,เคยทอผ้ากีกระทบมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ย้ายมาจากจังหวัดอุบลราชธานีมาอยู่ที่คลองเตยครับคลองเตยที่พิษณุโลกนะครับก็ได้ทําการเพาะปลูกฝ้ายเพื่อน,นำอนำมาทอผ้าเอาไว้สวมใส่กระทั่งปี2532พัฒนาชุมชนได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มเพื่อทอผ้าขายโดยเปลี่ยนเป็นการซื้อเส้นได้มาแทน เพื่อที่จะทอขายมีรายได้ตลอดทั้งปีหนึ่งในสมาชิกเล่าให้ฟังว่าการทอผ้าขาวมา้าถึงแม้ว่าจะได้เงินไม่มากนะครับแต่ตนเองก็ชื่นชอบแล้วก็ทำมานานแล้วหากกลุ่มได้รับคำสั่งซื้อก็จะแบ่งให้แต่ละคนไปทอตามกำลังความสามารถหลังขายได้ก็นำเอารายได้มาแบ่งกันจริงๆต้องถือว่าเป็นรายได้จากการขายเนี่ยอาจจะน้อยมากนะคบเมื่อเทียบกับการที่จะต้องมาทอผ้า แต่ละผืนคือบางคนมองว่าอาจจะไม่คุ้มค่าเลยแล้วก็หลายคนเลิกทอผ้าไปแต่ตนเองยังพร้อมที่จะทอผ้า ขายนะครับแล้วก็ทํานาไปด้วยส่วนการทอผ้าข่าม้าของกลุ่มบ้านทองเตยแต่ละคนสามารถเลือกลายและทอได้เองแบบไม่จํากัดจํานวนลายเลยนะครับตามแต่จะสร้างสรรค์แต่ขอให้เนื้อผ้าคุณภาพดีเนื้อนแน่นเนื้อนุ่มผ่านมาตรฐานผ้าเข่าม้าจะต้องมีขนาดความกว้าง32นิ้วยาว80นิ้วส่วนผ้าถุงกว้าง39นิ้วยาว2เมตรครับ ปัจจุบันการทอผ้าสามารถสร้างไรายได้เสริมให้กับสมาชิกทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยอมรับเหมือนกันว่าทางกลุ่มเนี่ยทำการตลาดไม่เก่งอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยสร้างศักยภาพของกลุ่มทอผ้าบ้านคลองเตยให้เป็นที่รู้จักพัฒนางานทอผ้าให้มีความน่าสนใจเพิ่มมูลค่ามากขึ้นก็จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตนะครับปัจจุบันกลุ่มบ้านคลองเตยขายผ้าขาา่าม้าผืนละ150บาทนะครับผ้าถุง3ามสีผืนละ 600บาท5สีผืนละ700บาทแล้วก็ผ้าพันคอผืนละ120บาทนะครับ